ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมตะวันเกมเมอร์นะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งอีกแล้วกับตะวันเกมเมอร์ วันนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะมา สอนสร้างเกี่ยวกับ อะไรเขาเรียกกัน อะไรวะ ประตูเมืองหรือประตูบ้านนะครับ บ้านแบบหรูๆใครที่อยากมีประตูอย่างนี้ก็ ทำได้นะครับทำกันได้ทำกันได้ ทำง่ายๆเดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำ โอ้ยไหนวะอะไรวะอะไรวะ นี่ครับเป็นประตูแบบนี้เนี่ยครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไร ผมจะให้ดู การใช้งานเนี่ยครับ เราแค่กดตรงนี้แต่อันนี้มันเสียมันทำไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมันทำไม่ได้ ไม่รู้วงจรปิดหรือยังไง ผมทำไม่ได้โคตรเสียดายเลย จริงๆอันนี้ทำได้ครับ ทำไม่ได้ เซ็งชิบหาย โอเคไปเล่นเลย ขอบินไปตรงนู้นก่อน โล่งเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียว เนี่ยครับ เราก็จะต้องขุดบล็อกก่อนนะครับให้เป็นแบบ5 คูณ 3นะครับ1 2 3 4 5เห็นไหมครับแล้วก็1 2 3 5 คูณ 3นะครับ แล้วสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเดี๋ยว อะไรวะมันชื่ออะไรวะไม่เข้าใจเลย Desktop ไม่รู้อะเอาเป็นว่าง่ายๆคือสายไฟนะครับ ให้เราเตรียมสายไฟมา เตรียมสายไฟมาแล้วก็ ไอ ที่มันสุดท้ายเนี่ยท็อปเนี่ยครับ แล้วก็ รีเวิร์ด ผมเรียก ชินปากแล้วก็ repeater แล้วก็ sticky piston ก็บล็อกเหล็กแล้วอันนี้บล็อกอะไรก็ได้ ผมจะมาทำกันเลยนะครับโอเคไป เราใส่ sticky piston ไป4อันนะครับ แล้วก็ ใส่ repeater 4อันก็เหมือนกัน แล้วก็ใส่สายไฟนี้เนี่ยครับ ลงไปอย่างนี้เนี่ยครับขึ้นได้อย่างนี้ แล้วก็ใส่บล็อกเหล็กลงไปโอ้ย อย่างนี้นะครับ โอเค อย่าไปกดอะไรมันนะครับตรงนี้อย่าไปกดอะไรมัน ห้ามกด นี้เราก็ต่อขึ้นมา4บล็อกนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4ผมมาทำคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำคลิปที่2พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ยังไม่ต้องเอารั้วมาใส่ก่อน เฮ้ยอันนี้ทำผิด ให้มันเป็นสีอื่นนะครับ อย่าให้สีมันเหมือนกันแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบนะครับเป็นสีเหมือนกันก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร เพียงแค่นี้ผมทำแบบของผม ใครจะทำตามก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่านะครับ นี่พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็ เอาบล็อกเหล็กมาใส่ตรงนี้ โอเค มันปิดไอ้นี้เนี่ยครับมันปิด sticky piston เนี่ย แล้วด้านบนไม่ต้องปิดนะครับโผล่ ให้มันโผล่ไว้ อันนี้ก็ต่อขึ้นมา เว้นตรงกลางไว้นะครับ โอ้ย นี่อย่างนี้ครับให้มันได้ในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ รูปลักษณะอย่างนี้ แล้วตรงนี้เราก็ ทำการปิดแล้วก็ ใส่ท็อตนี้ลงไป แล้วก็เอาสายไฟวางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ แล้วเราก็ให้มันวางล้อมรอบนะครับ นี่ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วนี้ แล้วก็ใส่ไอตัวท็อตนี้ลงไป ทำไมมันไม่ดับวะ พอได้รูปแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ รูปลักษณะอย่างนี้ นี่ครับให้มันดับอย่างนี้นะครับ โอเคนี่ครับ เห็นไหมครับ อ๋อลืมใส่ ไอ้ รีเวิร์ด ใส่2อันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมันก็จะลงมา ใช้งานได้แล้ว อันนี้เหมือนในนะคือบ้านนะครับ นี่คือเราจะเข้าบ้าน แล้วก็อันนี้ปิดอยู่แล้วก็เปิดเข้าบ้าน แล้วเราก็ปิด เห็นไหมครับ ง่ายๆ แล้วถ้า ด้านล่างยังไม่ทำงานใช่ไหมครับ แล้วก็ ขุดไป2บล็อกอย่างนี้ อันนี้คืออีกบล็อกหนึ่งที่เราจะลงไป จริงๆอันนี้ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ อย่างนี้ แล้วเราก็ต่อมา ไม่สิ เราต้องใส่บล็อกตรงนี้ก่อน แล้วก็ต่อ ใส่ สายไฟตรงนี้ แล้วเราก็ต่อสายไฟมา ต่อมาเลย ให้มันได้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิด โอเค เป็นอันเสร็จ ไม่สิแล้วเราก็ต้องใส่ตรงนี้ด้วยนี่ ไม่ต้องก็ได้นะ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่กันเลย เอาลงมาใส่ มันก็จะได้แบบนี้ แน่ เห็นไหมครับ ใช้ได้แล้ว ใครที่ดูไม่ทันก็ ค่อยไป รีคลิปย้อนหลังนะครับ นี่ครับ เล่นในมือถือนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นประตูเมือง เสร็จแล้วครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว